nithaninlife เล่าชีวิตในนิทาน
เอ่อ เวลาเรานึกถึงความตายเนี่ย ภาพจำมักจะดูน่ากลัวๆนะคะ
ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้น
แต่ว่าในตำนานกรีกโบราณเนี่ยมีเทพองค์หนึ่งค่ะ ที่เป็นเหมือนเอ่อบุคลาธิฐานของความตาย แต่เป็นด้านที่สงบมากๆ ไม่รุนแรงเลย
อ๋อ ครับครับ
ชื่อของเขาคือธานาทอสค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของเทพองค์นี้กันว่า เอ๊ะเขาสะท้อนมุมมองอะไรเกี่ยวกับชีวิตและความตายได้บ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่อยู่ในช่วงวัยเอ่อสามสิบถึงสี่สิบ ที่อาจจะกำลังคิดคิดเรื่องนี้อยู่พอดี
ครับ น่าสนใจมากเลยครับ เพราะว่าธานาทอสเนี่ยเขาเป็นฝาแฝดกับฮิปนอส เทพแห่งการหลับใหล
อ๋อค่ะ
ซึ่งอันนี้มันสะท้อนแนวคิดของคนกรีกโบราณเลย ที่มองว่าความตาย จริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้เป็นจุดจบที่น่ากลัวอะไรขนาดนั้น
เหมือนการพักผ่อน
คล้ายๆ การนอนหลับครับ เป็นการเปลี่ยนผ่านที่เอ่อค่อนข้างสงบตามธรรมชาติ
อืม ถ้าตามตำนานเลยเนี่ยเขาว่าเป็นบุตรของเทพีแห่งราตรี นิกซ์ แล้วก็เทพแห่งความมืด อิราบอส
ครับผม
อาศัยอยู่ในยมโลกกับฮิปนอสฝาแฝดเขานั่นแหละค่ะ
ใช่ครับ แต่ต้องย้ำนิดนึงว่าบทบาทเขาเนี่ยไม่ใช่ผู้พิพากษา ไม่ใช่เทพผู้ปกครองยมโลกนะครับ
อ๋อ อันนั้นคือเฮดีส
ใช่ครับ อันนั้นคือเฮดิส ธานาทอสเป็นเหมือนแบบผู้นำทางมากกว่า คือพาดวงวิญญาณที่หมดอายุขัยไปแล้วอย่างสงบสงบเนี่ยไปสู่ยมโลก
พาไปส่งเฉย
ประมาณนั้นครับ แล้วก็ว่ากันว่าสัมผัสของเขาเนี่ยอ่อนโยนมากๆด้วย
ๆ โห ต่างจากพี่สาว เขามีพี่สาวด้วยใช่ไหมคะที่ชื่อเคเรส
กับพวกคเรสอันนั้นคือตัวแทนความตายที่แบบโหดร้ายเลยมาจากความรุนแรงในสนามรบ หรือว่าโรคระบาดอะไรแบบนั้น
คนละขั้วเลยนะคะเนี่ย
คนละขั้วเลยครับ
และที่บอกว่าอ่อนโยนภาพลักษณ์เขาก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยด้วยใช่ไหมคะ ตอนแรกๆเอ่ออย่างที่เฮซิโอดบรรยายว่าคือดูน่าเกรงขามมีปีก มีเครา มีหัวใจเหล็กอะไรแบบนี้
ครับดุดุหน่อย
ใช่ค่ะ แต่พอมายุคหลังๆ กลายเป็นชายหนุ่มรูปงาม ดูสงบสงบบางทีก็ถือผีเสื้อ หรือมาลัยดอกป๊อปปี้
ใช่ครับ ผีเสื้อนี่ก็สัญลักษณ์ของวิญญาณ ดอกป๊อปปี้ก็เชื่อมโยงกับการหลับของฮิปนอส
การเปลี่ยนแปลงนี่มันสะท้อนอะไรได้บ้างคะ
ก็น่าจะเอ่อสะท้อนทัศนคติของชาวกรีกเองเนี่ยแหละครับ ที่อาจจะผ่อนคลายกับเรื่องความตายมากขึ้นตามเวลา มองเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติมากขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องน่ากลัวอย่างเดียว
อืม ก็น่าสนใจดีค่ะ แล้วก็มีตำนานเกี่ยวกับเขาที่เอ่อค่อนข้างดังอยู่เหมือนกัน อย่างตอนที่ไปรับวิญญาณกษัตริย์ซิซิฟัสใช่ไหมคะ ที่เจ้าเล่ห์มาก
อ๋อใช่ครับ เรื่องซิซิฟัสนี่คลาสสิกเลย
ๆ โดนหลอกจับมัดไว้ซะงั้น
ครับ โลกปั่นป่วนเลยช่วงนั้น ไม่มีใครตาย จนเทพเอรีส เทพสงครามต้องมาช่วย
เรื่องนี้ก็เหมือนบอกว่าเอ่อแม้แต่เทพแห่งความตายก็อาจจะโดนขัดขวางได้เหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วกฎธรรมชาติมันก็ต้องดำเนินต่อไปอยู่ดี
ครับผม แล้วก็มีตอนที่แพ้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ ตอนสู้กับเฮราคลีส วีรบุรุษคนดัง
ครับเฮราคลีสตอนนั้นต้องการช่วยราชินีแอลแคสเทสที่ยอมตายแทนสามีตัวเอง
แล้วเฮราคลีสก็สู้ชนะธานาทอสได้ทำให้แอลแคสติสฟื้นคืนชีพ
ใช่ครับ ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าความตายอาจจะถูกแบบชะลอ หรือเอาชนะได้ด้วยพลังบางอย่าง ความรักหรืออะไรก็ว่าไป แต่ก็แค่ชั่วคราว
อืม ก็ยังต้องไปอยู่ดีในที่สุด
ถูกต้องครับ แต่บทบาทหลักๆ จริง ๆ ของธานาทอสก็คือการทำตามหน้าที่ตามคำสั่ง อย่างในสงครามทรอยตอนที่ซูสสั่งให้เขากับฮิปนอส ไปนำร่างของซาเพดอน วีรบุรุษคนสำคัญ กลับบ้านเกิด
อ๋อ ค่ะค่ะ
อันนี้ก็ตอกย้ำหน้าที่ในฐานะผู้รับใช้จักรวาล และก็ความเชื่อมโยงที่มันลึกซึ้งมากๆ ระหว่างการหลับกับความตายที่สงบสงบ
พอเรามามองในมุมของคนวัย สามสิบสี่สิบ เนี่ย หลายคนอาจจะเริ่มคิดถึงเรื่องความไม่แน่นอนของชีวิตมากขึ้นนะคะ
ครับ เป็นช่วงวัยที่เริ่มตระหนักเรื่องนี้กันเยอะ
การมองความตายผ่านมุมของธานาทอสแบบกรีกโบราณ ที่เห็นว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรเนี่ย มันอาจจะช่วยปรับมุมมองเราได้เหมือนกันนะคะว่าจริง ๆ แล้วความตายอ่ะอาจจะไม่ใช่จุดจบที่น่ากลัวเสมอไป
ใช่ครับ อาจจะเป็นแค่การเปลี่ยนผ่านที่สงบ เหมือนการหลับไหลอย่างที่ว่า
แล้วประเด็นเรื่องความเที่ยงธรรมของเขาล่ะคะ
อันนี้น่าสนใจครับ คือเขาทำหน้าที่แบบไม่แบ่งแยกเลย ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ทำตามกฎธรรมชาติเป๊ะ
เหมือนเป็นกลางมาก
ๆ กลางมาก ๆ ครับ มีคนเคยไปเปรียบในเว็บบอร์ด Reddit นะครับว่าเหมือนแนวคิด lawful neutral ในเกม ดี แอนด์ ดี
ๆ อ๋อ คือยึดถือกฎระเบียบเป็นหลักไม่สนดีชั่ว
ใช่ครับ ซึ่งในชีวิตจริงการยอมรับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้แบบนี้ มันก็เป็นบทเรียนที่สำคัญเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะในวัยที่เราอาจจะต้องเจอการเปลี่ยนแปลงหรือความสูญเสียมากขึ้น
จริงด้วยค่ะ แล้วสัญลักษณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับเขาอย่างคบเพลิงคว่ำผีเสื้อ ดอกป๊อปปี้ มันให้ความรู้สึกที่แบบปลอบประโลมเหมือนกันนะคะ ไม่ได้ดูน่ากลัว
ครับ มันดู soft กว่าสัญลักษณ์ยมทูตในหลาย ๆ วัฒนธรรมเยอะเลย
อืม แล้วก็เรื่องการยอมรับความไม่แน่นอน อันนี้ก็สำคัญนะคะ
สำคัญมากครับ คือเรารู้แหละว่าความตายมันต้องมาถึงทุกคน แต่ไม่มีใครรู้ว่าเมื่อไหร่ อย่างที่นักจิตวิทยาคาร์ลจุงเคยว่าไว้
การมีตำนานมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับความตายแบบธานาทอส มันก็ช่วยให้เรามีกรอบในการเผชิญหน้ากับความไม่รู้นี้ได้ดีขึ้น
ใช่ครับ ดีกว่าการจมอยู่กับความกลัว หรือความสิ้นหวังไปเลย
สรุปแล้วธานาทอสก็ไม่ใช่แค่ยมทูตธรรมดาธรรมดา แต่เป็นเทพที่มีมิติซับซ้อน เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านตามธรรมชาติที่สงบสงบ ชวนให้คิดเหมือนกันนะคะว่า แล้วตัวแทนความตายในวัฒนธรรมอื่นๆล่ะ อย่างกริมริปเปอร์หรือพญายมบ้านเรา มันสะท้อนทัศนคติอะไรของคนต่อชีวิตและความตายบ้าง
ครับ น่าคิดต่อเลยทีเดียว แล้วก็มีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากคือซิกมุนด์ฟรอยด์ นักจิตวิทยาชื่อดังนะครับ
อ๋อ ค่ะ ฟรอยด์
เขาได้ยืมชื่อธานาทอสไปใช้ในทฤษฎีของเขาด้วย เรียกว่า Thanatos Drive หรือแรงขับสู่ความตาย
เอ๊ะ แต่มันดูขัดขัดกับภาพลักษณ์เทพผู้สงบในตำนานเลยนะคะ
ขัดกันมาก ๆ เลยครับ ฟรอยด์มองว่ามันคือแรงขับทางจิตใต้สำนึก ที่มุ่งไปสู่ความตาย การทำลายล้าง ความก้าวร้าวอะไรพวกนั้น
โห คนละเรื่องกับตำนานกรีกเลย
ใช่ครับ การตีความทางจิตวิทยาสมัยใหม่ที่มันดูตรงข้ามกับตำนานโบราณขนาดนี้ ก็น่าคิดนะครับว่ามันบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์ หรือมุมมองที่เรามีต่อความตายในยุคนี้ได้บ้าง
น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวนิทานแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม nithaninlife เล่าชีวิตในนิทานด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ